ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Crisis Action นะครับวันนี้ ผมจะเล่นโหมดมังกรระดับง่ายนะครับด้วยปืนนี้เลยนะครับ ไม่ใช่ปืนนี้ครับปืนนี้ นะครับผม TMP นะครับผม แล้วก็ก๊อก18 17นะครับโทษ มึนหัวนะฮะโอเค ก็ครับเดี๋ยวจะเล่นกัน ด้วยปืนนี้แต่ว่าเราต้องใส่ของไปด้วยครับหนึ่งต้องมีกระเป๋านะครับกระเป๋าหลังนะฮะ กระเป๋าหลังอันไหนก็ได้นะครับ นี่ครับกระเป๋าหลังแบบนี้มาสักอันหนึ่งครับให้มีฮีโร่โจมตี32นะครับ เอาไปเล่นกันนะเพราะถ้าเล่นตัวเปล่าไม่รอดแน่นะครับ โอเคครับมีแค่นี้ครับผมของที่ต้องเตรียมไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะครับก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วตาหนึ่ง แต่ประเด็นคือ คลิปหายนะครับ ไม่ใช่คลิปหายนะครับคลิปหาย โอเคสร้างห้องเล่นกันเลย นะครับกระสุนเพิ่มไม่ต้องเอาไปครับกดเลย
That's great!
โอ้เสียงดังมาก
Round start.
โอเคครับต้องเบาเสียงก่อนนะครับเสียงดังมากนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเสียงงานกระซิบโอเค ยาวขนาดมีดผมว่ามีดเริ่มต้นมาเลยนะครับ นี่จะเอาเซตเริ่มต้นไปยิงผีเลยนะว่ามันยิงได้ไหมขอแค่มีกระเป๋าอันนึงนะครับ แต่สมัยนี้มีทั้งหมวกเพิ่มฮีโร่โจมตีแล้วก็ โอ้รองเท้าเนาะ โอ้เสียงเพลงดังจัง โอเค ปรับเสียงเพลงไงให้เสียงปืนมันเงียบกริบเลยเนี่ย เดี๋ยวปรับนะสักครู่นึงนะครับแต่ตอนนี้เล่นอยู่โอเค ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ test เสียงด้วยไง โอเคมีเสียงแล้ว ยิงไปเรื่อยๆนะครับระหว่างยิงก็พยายาม โยกหลบด้วยนะครับ ไปยืนยิงเดี่ยวๆกับมันก็ไม่ได้ครับ มันชอบมาตีข้างหลัง โอเคครับยิงไปกันเรื่อยๆนะครับชิวๆ เวล4นะครับโอเค สังเกตเวล4ด้านล่างนะช่วยเพิ่ม damage นะครับ แต่ผู้เล่นเก่าๆจะรู้อยู่แล้วผู้เล่นใหม่ๆนี่น่าจะไม่รู้นะครับ แหมหยอกๆคนเราต้องรู้กันบ้างสิเนาะ นะครับเดี๋ยวผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับยิงไปเรื่อยๆนะครับ ครับยิงได้นะครับยิงไป129ตัวนะครับปืนนี้ ทำไปเล่นไปนะครับ ยิงง่ายนะครับ ที่ผมใส่เพิ่มตังเพิ่มเหรียญนะครับ เพราะงั้น damage จะไม่เกี่ยวข้องเลย ใกล้แตกแล้วรอสักครู่นึงฮะ โอเคครับแตกเรียบร้อยนะครับ ไปครับเราวิ่งไปทางซ้ายก่อนนะครับวิ่งไปให้ไวที่สุดเลยนะครับ โอเคมาถึงทันพอดีนะครับ ตัวทองจะยิงก็ไม่ยิงก็ได้นะครับส่วนใหญ่แต่ผมไม่ค่อยยิงนะครับเพราะว่าเราเล่นเอาชนะเฉยๆนะครับ ตัวทองนี่คือได้แต้มเยอะมากเลยนะครับพยายามยิงให้ได้นะครับ พยายามแย่งเพื่อนยิงให้ได้นะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ถ้าเราไม่ยิงเห็นไหมครับแต้มจะน้อยมากๆเลย คือมันน้อยแบบน้อยสุดๆเลย ครับยิงไปเรื่อยๆนะครับชิวๆนะครับ เห็นไหมครับแค่นี้มันก็ยิงได้นะครับไม่ใช่ยิงไม่ได้ครับ ครับไปต่อครับทางขวานะครับ นะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับชิวๆชิวๆเลยนะครับ คนเดียวก็สู้ได้นะครับขอให้มีกระเป๋าหลังอันหนึ่งนะ สามารถหาซื้อได้นะครับผม เดี๋ยวยิงตัวท้องครับ ยิงสักหน่อยนะครับเอาแต้มไม่เยอะ นะครับดักยิงเลยนะครับอุ้ยโดนระเบิดมาครับยังเจ็บ เนี่ยครับก็ยิงได้ครับ damage ก็แรงนะครับเป็นร้อยนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ ยิงได้ 100% เลยนะครับ ตายแน่นอนครับแต่ลำบากตรงนี้แหละครับ ตัวมังกรเล็กนะครับผมโอเค เราเลือกยิงทางขวาก่อนก็ได้หรือซ้ายก่อนก็ได้ครับตามที่ถนัดนะครับ <coughs> อาจจะพูดไม่ชัดนะครับขออภัยนะเพิ่งตื่นนะเพิ่งตื่น ครับยิงทางขวาก่อนเลยครับเอาเลย ยิงตัวนี้ให้ตายก่อนนะครับตัวซ้ายจะสั่งง่ายๆเลยนะครับ โอเคครับมาทางนี้ต่อเลยนะครับ อาจจะแพ้นะครับถ้าเล่นอย่างนี้ <laughs> ผมแนะนำว่าค่อนข้างที่จะไม่ค่อยให้เล่นอย่างนี้นะครับมันอันตราย นะครับอาจทำให้แพ้ได้ด้วย นะครับขออนุญาตใช้ RPG นะครับ โอ้ครับได้90ได้9ล้านแต้มนะครับ ความจริงก็สู้ได้นะครับแต่พอดีคือมันยิงไม่ทันจริงๆนะมันเยอะกระสุนก็น้อยนะครับ แต่ยิงได้แน่นอนครับผม โอเคครับตรงนี้ก็สบายแล้วนะครับได้ขับหุ่นยนต์แล้วสบายๆเลย damage ไม่ออกเราต้องยิงตัวเล็กก่อนนะเพื่อหา แต้ม damage นะครับนี่ไงได้แล้ว เนี่ยพยายามยิง ให้ทะลุตัวมังกรนะครับจะได้โดน2ตัวเลยนะครับ โอเคครับเสร็จแล้ว ต่อไปนี้ก็ด่านมังกรเดี๋ยวผมจะ ข้ามให้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ3 2 1ก็จบกันไปสักทีนะครับ <laughs> มีตายบ้างนะครับผมมีการใช้ยานะครับผมเห็นไหมครับอย่างที่เห็นนะครับ คือมันเล่นได้นะครับแต่มันก็ยากพอตัวต้องมีของในการเล่นด้วยนะครับผมดูแต้มดีกว่า19 ล้านนะครับผมไม่ได้ยิงตัวทองด้วยครับ ตอนต้นเกมเลยได้น้อยหน่อยนะครับโอเค ได้ยาได้ซอมบี้ได้ชิ้นส่วนปืนคู่โอเค ครับผมก็คลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับผม สรุปก็คือปืน TMP เล่นได้นะครับผมแต่ต้องมีของนะครับ คือ1มันต้องมีกระเป๋านะครับ2ต้องมียา3ต้องมี RPG RPG กับยานที่ซื้อในเกมได้เวลาเราบนเครื่องบินมาให้กดซื้อได้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็พอดีว่าลืมปรับไมค์ <laughs> แล้วก็เพิ่งตื่นด้วยเสียงไม่ได้ด้วยแหบหน่อยนะครับแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ